เริ่มจะมาอ่อนอวยแก ได้คลิปแรกจะหยุดไปทำอะไรคือจะมานั่งเฝ้ากันทั้งสี่เนาะพี่เอ้ย
มันรอตากสัตว์
ฮะ
มารอเอาสัตว์ตาก
ทางหลังมาสองคนกับเมียเจ้
พาเมียมาพาเมียมาติด
ฮะ
พาเมียมาติด ได้เอาอารมณ์มาแล้วไม่ได้ดิ
<laughs>
มันถิงไปงานเมื่อคืนเลย
เอียงก็
มันถึงอารมณ์ไปงานเมื่อคืน
โอ้
เนี่ย
อันนี้แผนกลงรังกันแล้วกำลังลงรังกันนะครับ
ก็บอกว่าทราบ เลย
เนื่องจากชุดโดนฝนตอนนี้น้องๆกำลังเอาชุดออกผึ่งแดด หวังว่ามื้อนี้สิบ่มีฝนด้วยเนาะ ฮะ มีไหม
ไม่มี
จะฮะทำไมต้องขึ้นเสียงสูง
เอ้ามันเป็นทำนองว่าว ไม่รอคน
บรรยากาศ ฟ้าโล่งโปร่ง เวทีก็เสร็จแล้วครับเหลือขึ้นฉากกับขึ้นไฟ เป็นหมอลำก็กลางเรียบร้อยแล้วครับรถบัสจอดอยู่ด้านหลัง
ที่เห็นรังแฟนกูเรียก
ไม่
กูจะสาด
รักแฟนมึงชื่ออะไรก็ไม่รู้
มันเขียนมาอย่างรู้
เออ
รังแสงนะ กูจะสาดไปตาก มึงสาด
ตัดแฟนบอก
มึงมีสาดนอนเหรอ
ตากให้ใครนะ
ตัดให้แฟน
แฟนชื่ออะไร
แฟนชื่อแสง
จริงเหรอ
เออ อย่าไปเชื่อเขาสิอย่าไปเชื่อคนง่ายขนาดนั้น
ไม่ อันนี้ออกสื่อนะต้องพูดความจริงดิ
ไม่ใช่มัน
จะมาตอบแบบนักข่าวแบบดาราอะไรนะไม่ได้ดิ
เขาเป็นคนรู้จักกันเฉยๆมาขนาด
รู้จักขนาดไหน
เออรู้จักเฉยๆเนี่ยโอ้ยอย่าใกล้จังเลย
<laughs> ไม่มันต้อง
ใกล้โพด กระเทินคือว่ามูดออกจากผู้ดังนะท่ายังโอ้ยเบาเล่น สู้ๆนะเธอ
บอกใครอ่ะ บอกใคร
ยิงแค่ว่า
ฮะ
ผมยังจอนจะเขาซื้ออย่าง
นี่แหละ
เอาอีหยังก่อน
เอาบ่
ฮะมันเดินเป็นจังไหนก่อน
หญิงแขวบองมาสั่นผู้ใด
เออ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  เออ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 
เขียวว่าง
แขวมันไม่ได้วองอันนั้นมันตีซื่อ น้องๆบางคนก็ยังนอนหลับพักผ่อนอยู่ครับ คนเอาชุดออกมาผึ่งแดด เพราะว่าชุดมันโดนละอองฝนโดนฝนเมื่อคืนนี้เป็นบางส่วนครับ วันนี้เจอกันอยู่ตลาดนินจาอมตะนครนะครับพี่น้องเด้อ แลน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 
ให้อยู่ตอนนี้
เออ ปีนี้เขาใส่รถ ใช้รถขนลังชุดน้องแดนเซอร์ถึง2คันนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์เยอะ แล้วก็รถที่เป็นอุปกรณ์ขนกับอุปกรณ์ prop ในการแสดงจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรถ ลังใส่ชุดของน้องๆครับ ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่นะครับ